กลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความบันเทิงในช่วงจิ๊บจิ๊บ กอสสิปบันเทิงกับพจน์พศธรครับหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะถือว่าเป็นหนุ่มฮอตในยุคนี้เลยนะครับเพราะไม่ว่าจะไปไหนมาไหนแฟนคลับก็ตามไปให้กำลังใจอยู่เสมอเลยนะครับอย่างล่าสุดครับกับงาน The Magical Happiness at สุวรรณภูมิก็ทำเอาสนามบินสุวรรณภูมิแน่นขนาดตาไปเลยทีเดียวครับนอกจากนี้ครับหนุ่มณเดชน์ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความประทับใจในการใช้บริการที่สนามบินแล้วยังเล่าถึงทริปล่าสุดที่ไปเที่ยวกับเพื่อนๆที่ประเทศอังกฤษนะครับนอกจากนี้เขายังได้นำเพลงเพราะๆมาร้องให้ได้ฟังกันถึงสองเพลงทำเอาเสียงกรี๊ดดังสนั่นตลอดทั้งงานเลยครับ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉันพร้อมกันจะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอโอบกอดเธอด้วยรักรักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ
แม่มางานทั้งทีหนุ่มณเดชน์ต้องอัปเดตเรื่องหัวใจกันสักนิดนึงครับเพราะก่อนหน้านี้มีหมอดูทำนายมาว่าสาวคู่จิ้นอย่างญาญ่า อุรัสยานี่แหละเป็นเนื้อคู่แต่เจ้าตัวก็บอกครับว่าไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเพราะส่วนตัวไม่เคยดูเนื้อคู่เรื่องความรักสักเท่าไหร่ครับจะดูก็เฉพาะเรื่องงานส่วนที่เจ้าตัวไปให้สัมภาษณ์กับนิตยสารหัวหนึ่งว่ามีแฟนแล้วนั่นเป็นแค่มุกขำๆให้คนติดตามสัมภาษณ์เท่านั้นครับ มาอัปเดตเรื่องเรียนของหนุ่มณเดชน์กันบ้างครับเพราะตอนนี้เขากำลังศึกษาปริญญาโทที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าหนักเอาการเหมือนกันเพราะต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยจนคาดว่าจะไม่จบภายในสองปีทั้งนี้เพิ่งเรียนปีแรกไปและตอนนี้ก็กำลังทำรีเสิร์ชเพื่อหาข้อมูลในการทำภาพยนตร์เป็นโปรเจกต์จบอยู่พอถามว่าท้อไหมเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ครับและสนุกดีเหมือนเป็นการท้าทายตัวเองไปในตัวครับ
จริงๆก็ยังไม่กะว่าจะให้จบภายในสองปีอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะก็ไปเรื่อยๆครับเพราะว่า ไหนจะละครนะถ้าเป็นละครพี่แอนเปิดอีก ตรงนี้อาจารย์ก็ยังด่าเลย <laughs> ไม่ค่อยติดงานไม่ค่อยไปเรียนอะไรเงี้ยครับของผมเอ่อเรียนเนี่ยผมทำโปรเจกต์ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันครับทำทำเอ่อหนังอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มันต้องใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะอาจจะมีสักปีสองปีเพราะว่าคิวละครผมก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เรียนก็เสาร์อาทิตย์อยู่แล้วใช่ไหมฮะมันก็เลย ค่อนข้างยากไม่ท้อครับไม่ท้อครับก็สนุกดีครับ สนุกดีมันก็ท้าทายดีครับผมมันก็เป็นเป็นอีกรสชาติหนึ่งของชีวิตในการที่แบบเออ คือก็ทำงานแล้วแต่ว่าต้องมาเรียนด้วยอะไรมันก็ถือว่าท้าทายตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับ
แหมไม่รู้ว่าเป็นเพราะกำลังใจดีๆจากสาวคู่จิ้นญาญ่าหรือเปล่าครับถึงทำให้ฟิตขนาดนี้หนุ่มณเดชน์